ในป่าลึกแถบภูผีและภูมะเขือ ชายแดนที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง ราวกับเป็นพื้นที่ต้องคำสาป กลิ่นสาบเลือดยังไม่จางหาย ซากศพทหารเขมรนอนเกลื่อนกลาดทั่วพื้นที่ลาดชันทั้งในลำห้วย ในดงไม้ นับพัน ไร้หลุมศพ ไร้ชื่อ ไร้ญาติ ไร้แม้แต่คำสวด เสียงเครื่องบิน เอฟ สิบหก และ เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen ของฝ่ายไทย กรีดผ่านฟ้าในเช้าหนึ่งเมื่อเดือนก่อน ก่อนจะปล่อยระเบิดลงกลางฐานป่าชั่วคราวของเขมร ที่ซุกอยู่ใต้ต้นไม้หนาทึบ ภาพที่ดาวเทียมจับไม่ได้ แต่พิกัดที่ทหารลาดตระเวนรู้ดี บอมชุดนั้นไม่ใช่การเตือน แต่คือคำพิพากษา เสียงระเบิดสะเทือนผืนป่า สะเก็ดเหล็กกระจาย เสียงกรีดร้องของทหารเขมรปะปนกับเสียงไฟลุกไหม้ และเมื่อทุกอย่างสงบลง สิ่งที่เหลือคือเถ้าถ่าน กับศพ ศพที่ไม่มีใครมาเก็บ ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาเงียบกริบ สื่อภายในประเทศรายงานเพียงว่า มีการปะทะเล็กน้อย แต่ในความจริง ทหารเขมรล้มตายหลายพัน ไม่มีใครได้กลับบ้าน ไม่มีแม้แต่พิธีกรรม กลัวเสียหน้ามากกว่ากลัวผี กลางวัน อีกาบินโฉบศพ กลางคืน หมาหอนเป็นทอดๆ กลิ่นศพทะคลุ้งมากกว่าซากช้างซากควาย และป่าภูผีก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พี่ชายของข้าอยู่ในนั้น ชายแก่ชาวบ้านคนหนึ่งเล่าเสียงสั่น ตอนนั้นเขาไปเป็นทหารเขมรเพราะได้เงินเดือนดี แต่ตอนนี้เขากลับมากับสายลม กับกลิ่นเน่า ไม่มีใครบอกว่าเขาตายแล้วด้วยซ้ำ
ผ่านไปกว่า สิบ วัน นับจากวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเสียงปืนคำรามดังก้องทั่วแนวป่า การปะทะระหว่างทหารไทยกับเขมร ในพื้นที่ภูผี ภูมะเขือ และใกล้ปราสาทตาควาน จบลงด้วยความเงียบงัน ที่แฝงด้วยกลิ่นแห่งความตาย กลิ่นนั้นไม่ได้อยู่แค่ในป่าอีกต่อไป มันเลื้อยลอดรั้ว ลอดลมข้ามชายแดนเข้ามาถึงป้อมทหารไทย จนทหารเวรหลายคนแทบอาเจียนกลางมื้อ บางคนต้องจุดธูปติดไว้ในหม้อข้าว หวังกลบกลิ่น แต่กลิ่นเน่าเนื้อนับพันร่างนั้น แรงเกินจะปิดบังได้ด้วยควันธูป ทางฝั่งเขมรไม่มีใครกล้ามาเก็บศพ ไม่มีหน่วยกู้ภัย ไม่มีทีมค้นหา และไม่มีคำขอโทษจากรัฐบาล แต่สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ คือเสียงร่ำไห้ในโลกออนไลน์ Facebook ของชาวบ้านชายแดนฝั่งกัมพูชาหลายคน เริ่มโพสต์รูปพี่ชายหาย น้องไม่กลับมา เขาบอกว่าจะโทรกลับหลังฝึกจบ แต่ตอนนี้โทรหาเท่าไหร่ก็ไม่มีสัญญาณ บางคนกล้าโพสต์ภาพเสื้อผ้าเครื่องแบบที่ลูกชายเคยใส่พร้อมคำว่า ถ้าตายช่วยบอกให้รู้ด้วย จะได้เผาถูกทิศทาง แต่แทนที่จะได้รับคำปลอบใจ มีข้อความจากบัญชีที่ใช้ชื่อปลอม และรูปสัญลักษณ์ทางการ ส่งข้อความข่มขู่ชาวบ้านเหล่านั้นว่า หากยังโพสต์ภาพหรือข้อความเช่นนี้ ถือว่าบิดเบือนข้อมูลทางราชการ มีโทษ โลกออนไลน์ในกัมพูชาถูกบีบจนเงียบ แต่กลิ่นศพไม่ได้เงียบตาม เจ้าหน้าที่ทหารไทยประจำชายแดนเริ่มบันทึกลงรายงาน หลายคนเขียนตรงกันว่า กลิ่นเหม็นแรงบริเวณแนวป่าฝั่งเขมร ใกล้ภูผี เป็นกลิ่นศพ ไม่ใช่สัตว์ เพราะมีกลิ่นเนื้อไหม้ผสมดินสาบเลือด ควรแจ้งฝ่ายตรงข้ามให้มาเก็บ แต่ไม่มีสัญญาณตอบกลับ บางคนเล่าเงียบๆว่า ตอนเดินลาดตระเวนในยามดึก เขาเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ แต่พอหันไฟฉายไปกลับไม่มีใคร เพียงแต่กลิ่นยังอยู่ตรงนั้น แรงและแน่น เหมือนวิญญาณมันยังไม่ไปไหน
พี่ เมื่อคืนมึงได้กลิ่นอะไรไหม พลทหารคมถามเสียงเบา มือยังถือช้อนค้างอยู่กลางอากาศ จ่าเดชไม่ตอบในทันที เขาเพียงแค่มองผ่านแนวป่าด้านหน้าที่ลมกำลังพัดแรง กลิ่นบางอย่างลอยตามสายลมเข้ามาอีกครั้ง มันไม่ใช่กลิ่นเนื้อไหม้ธรรมดา มันเป็นกลิ่นเน่า กลิ่นเลือด และกลิ่นดินที่เพิ่งกลบศพได้ไม่ดีพอ ฝั่งชายแดนไทย แนวป่าภูผี ภูมะเขือ และตาควาย กลายเป็นด่านที่ไม่มีใครอยากเข้าเวร เพราะนอกจากต้องเฝ้าระวังศัตรูที่อาจย้อนรอยมา ตอนกลางคืนพวกเขายังต้องเฝ้าระวัง สิ่งที่มองไม่เห็นด้วย เริ่มจากเรื่องเล่าของเวรกลางคืนคนหนึ่งที่บอกว่า ขณะนั่งเฝ้าอยู่เงียบๆ เขาเห็นคนเดินตรงมาในชุดพรางสีเขียว ตอนแรกนึกว่าเป็นเพื่อนทหารเขมรหลงทาง แต่พอชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ตาทั้งสองข้างกลวงโบ เหมือนถูกไฟไหม้ละลายครึ่งหน้า แล้วร่างนั้นก็ละลายหายไปกับหมอก อีกคนฝันเห็นชายคนหนึ่งมานั่งอยู่ปลายเท้าในเต็นท์ พูดภาษาเขมรเปล่งแปลงว่า ขอข้าวหน่อย จะกลับบ้าน พอตื่นขึ้นมา กล่องเสบียงที่อยู่ใต้หัวก็เปิดออก ข้าวหายไป และรองเท้าบูทก็เปียกโคลน ทั้งที่คืนนั้นไม่มีใครออกไปไหน ไม่ใช่แค่ทหารไทยที่สัมผัสได้ถึงความผิดปกติ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขตใกล้ป่า เริ่มฝันเหมือนกัน บางคนฝันเห็นทหารแปลกหน้า เปื้อนโคลน เดินมาเคาะประตู บางคนฝันว่ามีศพถูกลากข้ามลานวัดกลางคืน ทั้งที่วัดอยู่ห่างจากแนวป่าหลายกิโล พระในวัดใกล้แนวเขตต้องทำพิธีจุดธูปกลางคืน สวดบทปราบภูตวันเว้นวัน เพราะเริ่มมีเด็กๆผวากลางดึก พูดซ้ำๆว่า มีพี่ทหารมายืนร้องไห้หน้าบ้าน และในคืนหนึ่ง ลมพัดแรงกว่าทุกคืน กลิ่นเหม็นเน่าลอยเข้ามาจนถึงตลาดเช้า แม่ค้าแทบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้กลิ่นมันแรงเหมือนตายกันเป็นร้อยเลยนะป้า ใครบางคนตอบกลับเบาๆว่า ไม่ใช่ร้อย น่าจะพันแล้วล่ะ
บนแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยสงบที่มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวและฝูงนกป่าบินผ่าน บัดนี้กลายเป็นสุสานเงียบงันของทหารไร้ชื่อ วิญญาณไร้การสวด และซากที่ไม่มีใครอยากอ้างว่าเป็นของตนเอง พระจากฝั่งเขมรถูกส่งลับเข้ามาในแนวป่า บางองค์ถือผ้ายัน บางองค์แบกพระเครื่อง บางองค์ถือเพียงขันน้ำมนต์ พวกเขาไม่ได้มาสวดชัยมงคล แต่คือมาเชิญวิญญาณให้กลับ เพราะข่าวลือเริ่มแรงขึ้นทุกวันว่า บางศพลุกได้ บางศพเดินกลับหมู่บ้าน แม้ไร้หัว แต่ก็เดินกลับ เสียงร้องไห้ยามค่ำ เสียงกรีดร้องในป่า เสียงโซ่ลากกับพื้น ใครบางคนบอกว่า เห็นกองทัพเปลือยเดินท่ามกลางหมอก พวกเขาไร้อาวุธ ไร้เลือดเนื้อ มีเพียงความอาฆาตและกลิ่นเน่าเป็นเสื้อเกราะ พวกเขาไม่ได้ต้องการแก้แค้น พวกเขาแค่อยากกลับบ้าน แต่บ้านของพวกเขาไม่เคยเปิดประตูรอ ไม่มีแม้แต่รายชื่อ ไม่มีพิธี ไม่มีคำสรรเสริญ มีแต่คำขู่ว่าถ้าใครบอกว่าเขาตายจะมีความผิด เพียงเพราะผู้นำไม่เห็นค่าชีวิต แม้แต่ตอนที่ลูกหลานของตัวเองยังมีลมหายใจ และตอนที่ร่างพวกเขาเหลือเพียงกระดูก เขาก็ยังทอดทิ้งไม่เหลียวแล มีเพียงต้นไม้ที่จำ มีเพียงลมที่จดไว้ และมีเพียงดินที่รับไว้ โดยไม่เคยถามชื่อ ขอความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดเปิดทางให้ดวงวิญญาณของพวกเขาได้เดินทางกลับ แม้จะเป็นศัตรูในสนามรบ แต่ในโลกเป็นคน เขาควรได้กลับบ้าน ไม่ใช่ถูกฝังกลบในดินเงียบๆ จนกระทั่งกลายเป็น ปุ๋ยใต้เท้าผู้นำชั่ว